เฮ้ย กากสัสๆเน่าจริงๆ กูรู้เมื่อยเอ้ย อัปยศเกินทนทุเรศสายตา อับอายขายขี้หน้า แฟนบอลโห่ไล่ไสหัวไปอโมริม โอ้ย บอลหัวข่วย แม่งเอ้ย ลงละครแห่งความฝันหรือฝันร้ายผีเน่าคาบ้านเจ้าวูฟบวยติดคอแฟนระเบิดอารมณ์โห่ไล่ลั่นโอลด์แทรฟฟอร์ด เสียรางวัลอย่างรุนแรงนะฮะ ปีศาจแดงแมนยู ฟอร์มบูกูไม่กลับจริงๆทำได้แค่แบ่งแต้มกับวูฟแฮมตัน ทีมบ๊วยของตารางที่สู้จนหยุดสุดท้าย จบเกม ที่เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ท่ามกลางเสียงโห่ระงมขัดใจแฟนบอลเจ้าถิ่นที่รับไม่ได้กับทรงบอลที่ ไร้จินตนาการ เฮ้ย อัปยศอีหลี พี่น้องเอ้ย ทุเรศสายตาสุดๆ อับอายขายขี้หน้า บอลหัวคุ้ยเอ้ย มึงย่านคนอัน นี้ไปใส่อยู่บ่ โอ้ย เตะคือขี่กูนี่ สุดยอดครับ อัมโมริม ฝ่าออกซะ จากอีหยัง เสมอครับ อันบูพันตันทีมบวยได้พี่น้องยังไม่เคยชนะไผเลยว่าซั่นโอ้ย เจอบูบยังเด็ดในซ้ำนี้สิเหลือหยังล่ะพี่น้องเอ้ย ก็เช่นเคยนะครับ เรามาคุยหลังเกมนะครับ มี หก ประเด็นเจาะลึกความล้มเหลวที่แก้ไม่ตกของอโมริมมาฝากกันนะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่ประเด็นที่หนึ่งนะฮะ ผีรอดตายเพราะดวง ลูกเกมครึ่งแรกวูฟกดขี่อยู่ฝ่ายเดียวนะฮะ แมนยูก็มาได้ประตูขึ้นนำแบบโชคช่วย จากลูกยิงฉลับของโจโฉซักซีที่ทิ้งตัว ยิงจนบอลเปลี่ยนทางเข้าประตูไปชนิดที่ โซเซซาหมดสิทธิ์ป้องกัน แต่นั่นก็เป็นเพียงหน้ากากที่ปิดบังฟอร์มอันย่ำแย่เอาไว้เท่านั้นนะฮะ ประเด็นที่สอง เกรซี่โคกสยบโรงละคร ความพยายามของทัพหมาป่าสำลิดผลนะครับ เมื่อลาดิสลาฟเกรซี่ทะยานขึ้นโขงเต็มหัวจากลูกเต็มมุม บอลพุ่งเสียบตะข่ายชนิดที่เลเมนในด่านเจ้าถิ่นที่โชว์ซูเปอร์เซฟมาทั้งเกมถึงกับหมดปัญญา เป็นการตีเสมอที่สมศักดิ์ศรีและสะใจแฟนทีมเยือนสุดๆนะครับ ประเด็นที่สาม ช็อตหวาดเสียวเกือบส่งของขวัญลงหลุม เกือบมีดราม่าเมื่อมอสเกรากองหลังวูฟมงคืนหลังพลาดบอลกำลังจะเข้าประตูตัวเอง แต่ต้องยกเครดิตให้กับ โซเซซาที่สวมหัวใจสิงวิ่งไปควักบอลจากเส้นได้ทันท่วงทีรักษาชีวิตทีมเยือนไว้ได้ในนาทีวิกฤตนะครับ ประเด็นที่สี่ แท็กติกอโมริมพังพินาศ การตัดสินใจทิ้งระบบหลังสามแล้วกลับมาใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของรูเบนอโมริม กลายเป็นความผิดพลาดมหันต์นะครับทีมขาดความสมดุลเกมลุกตื้อเกมรับหลวมจนเกือบ โดนทีมบ๊วยบุกมาเผา คาหลังคาที่ ประเด็นที่ห้า วี อาร์ ดับแสงผี แฟนบอลเกือบได้เฮลั่นในช่วงท้ายนะครับเมื่อเพทริกดอกูซ้ำจ่อๆเข้าไปแต่พระเจ้าไม่เข้าข้างเมื่อ วี อาร์ ยืนยันชัดเจนว่าเป็นลูกล้ำหน้าดับฝันการโกงตายของแมนยูไปอย่างเจ็บปวด ประเด็นที่หกนะฮะแสงสว่างของร็อบเอ็ดเวิร์ด นี่คือแต้มประวัติศาสตร์ของกุนซือคนใหม่วูฟแฮมตันแม้จะยังจมบ๊วยแต่การบุกมาแบ่งแต้มจากโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยฟอร์มที่เหนือกว่า คือสัญญาณเตือนว่าหมาป่ายังไม่ตายและพร้อมสู้ยิบตา เพื่อความอยู่รอดนะครับ เกมนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า แมนยูไม่มีใจไร้จินตนาการ นี่คือคำนิยามที่แฟนบอลมอบให้กับแมนยูในค่ำคืนนี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่า โอ้ เหมือน ไม่อยากจะชนะเลยนะครับ แบบกากสุดๆต่อมานะครับเรามาดู ตัดเกรดนักเตะแมนยูในเกมนี้กันหน่อยนะครับ ตัดเกรดแข้งผี ดาวรุ่งพุ่งชนได้รับไปถึงแปดคะแนนจากคะแนนเต็มสิบ แต่รุ่นใหญ่พาพังนะครับเมื่ออโมริมเจอทางตันต้อนรับปีใหม่ รูเบน อโมริมนะครับถึงกับกุมขมับหลังปีแสดงแมนยูพลาดท่าปล่อยสามแต้มหลุดมือทำได้เพียงแค่เจ้าหมาป่าวูฟแฮมตันวันเรอไปทีมบ๊วยของตารางคะแนนนะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ก็ต้องบอกว่า ท่ามกลางเสียงโห่เลยนะฮะกึกก้อง ทั่วโอลด์แทรฟฟอร์ดส่งท้ายปีที่แสนอึดอัด เรามาดู ตาเกตนักเตะแมนยูในเกมเกมนี้กันหน่อยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับบอกได้เลยว่า อย่างเย่ เราเริ่มต้นกันที่เซเนอร์เลเมนนะครับเกมนี้นะฮะ ก็ได้รับไป แปดคะแนนนะครับ เซเนอร์เลเมนนะครับโชว์จังหวะเซฟสำคัญด้วยเท้าซ้ายป้องกันลูกยิงของฮูโก้บูเอโน ในครึ่งหลังได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ แม้จะเสียคลีนชีทจากลูกมงจ่อๆของเครซี่ ในเวลาต่อมาแต่ช่วงนาทีที่หกสิบเขาก็ยังบินปัดลูกยิงของวูฟได้อย่างเหลือเชื่อช่วยทีมรอดพ้นจากการเสียประตูเพิ่ม คนต่อไปนะครับ ไฮเดนเฮเวน ได้รับไปเจ็ดคะแนน สานต่อจากฟอร์มการเล่น ระดับ masterclass จากเกมนิวคาสเซิลได้อย่างต่อเนื่องนะครับเฮเวนมีส่วนสำคัญกับประตูขึ้นนำและ อ่านเกมตัดบอลจากฮวังฮีซันได้อย่างเฉียบขาดก่อนนำไปสู่การทำประตูส่วนในเกมรับ ก็รับผิดชอบหน้าที่ได้ดีเยี่ยม ต่อไปนะครับเป็นลิซานโดมาร์ติเนสได้รับไปหกคะแนนกัปตันทีมนะครับ ไม่ใช่เกมที่ดีนักในการครอบครองบอล แนวรุกของแมนยูแทบไม่ได้รับบอลสวยๆจากลิซานโดมาร์ติเนสเลย เพราะกัปตันทีมรายนี้มักเลือกแปะบอลสั้นให้กับเพื่อนในแนวรับมากกว่าจะจ่ายบอลขึ้นหน้า ต่อไปนะครับเป็น ลุคชอ ได้รับไปหกคะแนน ลูกเตะมุมของชอสร้างความหวาดเสียวได้หลายครั้งแต่โชคไม่ดีที่ไม่มีจังหวะไหนเปลี่ยนเป็นประตูได้ส่วนเกมรับถือว่าเจองานชุกพอสมควร ต่อไปนะครับเป็นดิโก้ดาโลได้รับไป ห้าคะแนนนะฮะ ฟอร์มยังอยู่ในระดับแค่พอใช้ได้นะครับแทบไม่มีบทบาทในเกมรุกพื้นที่สุดท้าย แม้จะมีจังหวะช่วยสกัดบอลสำคัญในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายที่ช่วยให้ทีมเสียแค่ลูกเตะมุมก็ตาม ต่อไปนะครับเป็นคาซีเมโร ได้รับไปห้าคะแนนนะครับ เป็นเกมที่ดูตะกุกตะกักสำหรับคาซีเมโรแทนที่จะเป็นคุมคุมจังหวะเกมนะครับแข้งเก๋าชาวบราซิลกับจ่ายบอลเสียง่ายๆหลายครั้งโดยไม่จำเป็นนะฮะ ต่อไปนะครับเป็น มานูเอล อูกเตได้รับไปสี่คะแนนนะครับสอบตก กูบอกมึงเลยมันบ่ลูกรักมึงนี่มือใดมึงสีดอบจักเถื่อ แมนยูขาดการควบคุมในแดนกลางอย่างเห็นได้ชัดนะครับและอูกเตก็ไม่สามารถช่วยแก้ปัญหานี้ได้เลย แพทริกดอกูนะฮะได้รับไปห้าคะแนน อามาลุมเลือกโยกดอกูมาเล่นทางซ้ายทั้งที่เพิ่งโชว์ฟอร์มโหดทางฝั่งขวาในเกมกับนิวคาสเซิลผลคือเขาไม่สามารถสร้างความอันตรายให้กับแนวรับวูฟได้เท่าที่ควร ต่อไปนะฮะเป็นโจโจซักซีได้รับไปหกคะแนน จุดประกายความหวังแรกให้กับทีมด้วยการมีโชคเล็กน้อยลูกยิงฉลับของเขาผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปเป็นประตูที่สองของเขาในซีซั่นนี้ ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งนะครับ ต่อไปนะฮะ เป็นมัตเตอุสคุนย่า ได้รับไปห้าคะแนนนะครับ แทบไม่มี Impact ในการเจอกับทีมเก่าแม้คุนย่าจะดูเป็นผู้เล่นแนวรุกที่ดูวูบวาบที่สุดโดยเฉพาะในครึ่งหลังแต่จังหวะสุดท้ายกลับไม่มีความเฉียบคม ต่อไปนะครับเป็น เบนจามินเชสโกนะครับ ได้รับไปหกคะแนนโชว์ฟอร์มได้วูบวาบนะครับมีจังหวะจับบอลสวยๆและดูมีความมั่นใจในการยืนค้ำในแดนหน้าแต่น่าเสียดายไม่มีชื่อบนสกอร์บอร์ดในครึ่งแรกแม้จะมีโอกาสทองถึงสองครั้งนะครับ ยังยิงไม่ได้นะครับเจสโก้นะฮะ ต่อไปนะครับเราไปดู ตัวสำรองนะครับที่ถูกส่งลงมาในสนาม เริ่มต้นที่แจ็คเฟรเชอร์นะครับ ได้รับไปห้าคะแนน ลงมาในครึ่งหลังนะครับแต่ดูเหมือนจะยังมีปัญหากับการปรับตัวให้เข้ากับสปีดเกมระดับพรีเมียร์ลีกแต่ก็ยังถือว่าเป็นช่วงเริ่มต้นอาชีพการค้าแข้ง ซึ่งก็ต้องให้เวลาเขาอีกสักพักนะครับ ต่อไปเป็นเรนี่โยโรได้รับไปหกคะแนนนะฮะมีจังหวะตัดบอลสำคัญในขณะที่ทีมกำลังพยายามเปิดเกมบุกใส่วูฟตอนนี้โยโรกำลังอยู่ใน ภารกิจทวงตำแหน่งตัวจริงคืนหลังจากที่การก้าวขึ้นมาของไฮเดนเฮเวน และ สุดท้ายนะครับ เบนิโตมันตาโตได้รับไปห้าคะแนนนาทีประวัติศาสตร์ของเจ้าหนูดาวรุ่งที่ได้ประเดิมสนาม เป็นผลผลิตล่าสุดจากอาคาเดมี่แต่ในแง่ของเกมยังไม่สามารถสร้างผลงานที่น่าจดจำได้นะฮะ หนักเลย แล้วก็บทสรุปนะครับ เสมอเกมนี้เนี่ยทำให้รูเบน อโมริมต้องกลับไปทำการบ้านอย่างหนักเลยนะฮะทีมยังขาดความสม่ำเสมอในการเจอกับทีมท้ายตารางนะครับ บอกว่าทำได้แค่นี้อย่างกากเลยนะฮะ ชวดขึ้น top four เลยนะครับเสียดายนะฮะเสียดายจริงๆ ถ้าชนะเมื่อคืนนี้ก็ น่าจะขึ้นอันดับห้าได้เลยนะฮะ เรามา ดูตารางคะแนนล่าสุดแบบเรียลไทม์กันนะครับ ก็ ต้องบอกว่า สถานการณ์ตอนนี้ แมนยูก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ สรุปตารางคะแนนเรียลไทม์ล่าสุดนะครับจ่าฝูงยังเป็นอาร์เซนอลนะครับ นำอยู่ อันดับที่หนึ่งมีสี่สิบห้าแต้มนะครับแมนซิตี้อันดับที่สองมีสี่สิบแต้มนะครับ ส่วน top four นะฮะ แมนยู ห่างจาก top four อยู่แค่สองแต้มนะครับเมื่อคืนนี้น่าจะได้สามแต้มถ้าได้สามแต้มเนี่ย แต้มจะเท่ากับ ลิเวอร์พูลและประตูได้เสียจะดีกว่าแล้วก็จะขึ้นที่สี่นะครับแต่ทำไม่ได้เลยอยู่ที่หกนะฮะ สรุปเสมอ บ๊วยนะครับบ๊วยติดคอที่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับดูครับ แข่งสิบเก้าเสมอสามแพ้สิบหกเลยนะครับยิงได้สิบเอ็ดเสียสี่สิบแมนยูยังไม่ชนะนะครับก่อนหน้านั้น วูฟก็ไม่ได้ชนะใครมาด้วยนะครับโอ้ย กูลงไง ออกซะพี่น้องอโมริมออกซะกูวะ นะฮะ ต้องบอกว่ากากสุดๆเลยนะฮะเสมอได้ยังได้พี่น้อง ต้องบอกว่า เกมนี้อย่างเหี้ยเลยนะฮะอัปยศสุดๆอัปยศทุเรศเกินทนทุเรศสายตา อับอายขายขี้หน้า แฟนบอลถึงกับโห่ไล่เลยนะฮะ ต้องบอกว่าอโมริมใส่หัวไปซะนะครับ กูอยากได้ละหรือว่าพี่น้องว่าอย่างไรครับ แฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับอึดอัดระบายได้เลยนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ